ก่อนเหรอ พี่เอาน้ำป่ะล่ะ เอาให้ น้ำกิน
สวัสดีครับ สวัสดี
เอาอยู่ เอาอะไรอ่ะ เอาสิง เอาสิง น้ำเปล่าเหรอ เอาเปล่า เอา มีเหรอ มีเอ็มเหรอ ไม่ น้ำไม่เย็นเลย
สวัสดีคุณวุฒิยาด้วยนะครับ เอ้ย วุฒิยานะ วุฒิยาเนาะ วุฒิยา สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามารับชมนะครับ ทีมงานหลวงพ่อไพศาลเนาะ วันนี้ก็หัวข้อเนาะ ก็คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกเนาะ
โอ้ อยู่กุดหนึ่งแล้วบอกเรา นะ บอกเรามีอยู่ อยู่กุด โอ้ย ทำไมซื้อเยอะจัง
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับ
มันไอ้นี่ครบแล้วเหรอ
โอเค นี่ก็เป็นทีมงานของฆราวาสนะครับ ทีมงานของหลวงพ่อไพศาลเนาะ นี่ก็กำลังถางป่ากันเนาะ ก็จะถางป่ารอบๆ ต้นไม้นะครับ เมื่อวานเขาก็ได้เอาขี้วัวขี้ควายนะครับ มาใส่ต้นไม้เนาะ สวัสดีคุณณพิชยาพัฒน์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณฮิก อ๋อ <laughs> สวัสดีคุณวิภาดาครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ญาติโยมญาติธรรมเพิ่นพากันซอยถางต้นไม้ เอาเฟืองมากลบโคนต้นไม้ครับมื้อนี้
ให้มันเย็น
<laughs> สวัสดีครับ
เวลารดน้ำมันจะได้อุ้มน้ำ
เมื่อวานครูบาทุยท่านก็ได้สั่งเฟืองเนาะ ฟางบ่ติฟางหรือเฟือง <laughs> เฟือง
ภาษาไทยก็ฟางแล้ว
<laughs> ฟางเนาะ
ภาษาอีสานก็เฟื่อง
เฟือง <laughs> โอ้ย
ฟางก็เฟืองเลย เดียวกัน
<laughs> โอ้ย
ไอ้สารเฟืองอ่ะพูดจริงวะนี่ ภาษาสุรินทร์เขาเรียกจเมิง
เมื่อวานครูบาทุย
ทางเฟือง
<laughs> ท่านก็ได้สั่งฟางมานะครับ 90 ก้อนนะครับ ก็แบ่งให้กับทีมงานหลวงพ่อไพศาล 40 ก้อน แล้วก็ แบ่งไปทางเฟส 7 นะครับ ประมาณ 50 ก้อนเนาะ ก็รวมงบประมาณในการซื้อฟางนะครับ เมื่อวานก็ประมาณ 3,000 บาทเนาะ สำหรับใครอยากจะร่วมบุญนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะซื้อฟางเนาะ กับครูบาทุยก็ร่วมกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับก็กำลัง ดูแลความอุดมสมบูรณ์นะครับ คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกเนาะ อากาศหนาวไหมคะคุณ ข้าวปั้นหมูปิ้งเนาะเอ้ยตอนนี้ ร้อนครับตอนนี้ร้อน ตอนกลางวัน ไม่ค่อยหนาวหรอกครับ แดดมันจ้า <laughs> โอ้ โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทั้งญาติโยมญาติธรรมนะครับเขาก็มาช่วยงานหลวงพ่อไพศาลเนาะ มาอยู่กับหลวงพ่อไพศาลนะครับ ก็ช่วยงานหลวงพ่อ ได้หลายอย่างเลย นี่นะครับ วันนี้เขาสิทางเบิดเลยบ่ครับหลวงพ่อ
บ่ได้ถาง มีแต่ได้เอาเฟือง มาโปกโคนมัน เพราะว่าคันบ่โปกโคนมันก็สิเฮ็ดให้อากาศมันระเหย
ปลูกต้นเอียงเนี่ยครับ
เพราะว่า
โอ้ยปลูกหลายอย่างเลยต้นไผ่ต้นเอียงเนี่ย
มีต้นไผ่ต้น ตะเคียนอันนี้นี่ต้นตะเคียนนี่ ต้นตะเคียนต้นแดง ไม้แดงไม้ยางนา บางนาก็บ่อยากปลูกหลายดอกเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขาหากมันลงบ่ถึงบ่เลิก
ได้ยินเขาเจ้าว่าเมื่อวานเขาเจ้าเอาขี้ควายมาปกกันบ่ครับหลวงพ่อเมื่อวาน
แม่นๆนี่ล่ะหมู่บ้านเขาขี้ควายมาปกนี่ เอา
ง่วย
ฝุ่นขี้งัว
เหยียบขี้ควายเขาเจ้าแล้วบ่นี่
มันแห้งแล้วมันบ่แปดตีนดอก
แม่นบ่ ไปเหยียบต้นไม้เพิ่นดอก
มันก็มี ต้นไม้พะยุงเติบโตได้ดีเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าพะยุง
พื้นที่ป่าพะยุงนะครับ
แม่นที่ชาวบ้าน เขาเจ้าตะกี้เขาเจ้าเฮ็ดไร่หม้องนี้ มันเป็นไร่เก่าเขาเจ้า มาซื้อคืน เพื่อที่สิได้ปลูกเอาต้นไม้มาลงอันเขาก็มีไม้ป่าเกิดขึ้น ต้นไม้พูดถึงว่าจริงๆแล้วมันเติบโตได้เร็วขนาดเด้
ครับ
คันบ่มีผู้ใดมารบกวนหรือไฟป่าบ่เข้า แต่คันมีไฟป่าเข้าหรือว่ามันกับ ไฟมันลวกมันล้นมันก็เฮ็ดให้มันตาย แล้วคันมันตั้งหลักได้ในระดับหนึ่งเพราะมันเป็นหนุ่มเป็นสาวมันใหญ่เร็ว ใหญ่เติบโตแบบก้าวกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย 4-5 ปีที่แล้วที่มามันนี่ใหม่ๆเป็นเดินเด้เป็นเดินให้เก่าเขา
ฟางที่เอามาเนี่ยก็ครูบาทุยเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะครับ
แม่น เราซื้อมาก้อนละ35 บาท
ก้อนละ55 บาท
55 35
35 บาท
แม่น
ผู้ดีคุย
ปกหนาๆเนี่ยเพื่องปกหนาๆกว่านี้นะ
คุยกับนายกใช่เพิ่นว่าเพิ่นเอามา90ก้อนก็แบ่งมาให้หลวงพ่อ40แบ่งไปเฟส7 50เนาะ มันก็เป็นเงิน 3,000 บอกเพิ่นว่า
จักแล้ว
เพิ่นว่าจังซั่นเด้ สวัสดีคุณมริวันครับ
เอาใส่หนาๆเนี่ยพอเดี๋ยวเฟืองเขามันสิเหลือหลายเด้คันเขาใส่หน่อย
เนี่ยก็พากันดูแลอนุรักษ์ต้นไม้นะครับ
เพราะว่าวัดป่าคันบ่มีต้นไม้ต้นไม้บ่หลายมันก็
ก็จะเป็นโครงการก่อนหน้านั้นก็ปลูกป่าอย่างหลวงพ่อ
ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
ปลูกป่า
คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้ละ มันสิได้น่าอยู่อย่างน้อยๆภูมิภาคนี้มันก็สิมีโอโซน จากป่าที่ปลูกไม้เฮานี่ละที่ ผลิตโอโซน ขยายไป ในโซนอื่นๆดีกว่าที่เฮาสิ ปล่อยให้พื้นที่มันโล่ง
ครับ แห่งต้นไม้หลายเท่าใดก็แห่งแบบบรรยากาศก็แห่งอิหยังก็
สัปปายะน่าอยู่ขึ้น
เป็นตาน่าอยู่ขึ้น
เหมาะกับพระป่าที่สิมาปฏิบัติ
โมทนาบุญกับคุณณทิพยาพัฒน์นะครับร่วมบุญ100 บาทโมทนาสาธุครับ
พระอาจารย์เรา ได้เงินมาแล้วก็มานี่ล่ะเอามาบูรณะเอามาบำรุง ต้นไม้ต้นไรเฮ็ดให้ทรัพยากรภายในวัดเพราะว่าน้ำอยู่ข้างล่าง มันเจาะแล้วมันแบบว่าน้ำมันมีน้อยเพราะว่าต้นไม้ก็มีน้อย ต้นไม้การดูดซับ มันมีน้อย มันได้ดูดน้ำมาแต่ไกล ก็เลยจำเป็นต้องปลูกต้นไม้มาทดแทนให้ป่ามันกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกเทื่อนึง เพื่อน้ำใต้ดินเขาสิได้หลายขึ้น
ครับ
มันก็โยงใยมันมีผลกระทบเป็นลูกโซ่
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแต่บริเวณนี้บ่ครับหลวงพ่อ
เฮ็ดไปพูน เฮ็ดจนค่ำพุ่นละมื้อนี้ โซนไปทางพุ่น
ครับ
ที่หม่องปลูกไม้เอาใส่เบิดเลยแหละ ที่เราเห็นนี่มีแต่ไม้ปลูกไม้เด้นี่ ที่กำลังสิ
40ก้อนนี่สิพออยู่บ่นี่
พอ
พออยู่นะครับ
แม่น บ่พอก็ต้องพอตัว
บ่พอต้องพอเนาะ
พออยู่พุ่นก็อีกก็มีเด้พุ่นกองอยู่พุ่นเพราะว่าให้เขาเจ้าซื้อมา
เดี๋ยวเพิ่นสิขี่รถไปขนมาอีก นะครับ
บ่ครับ
อ๋อไป
รถหกล้อเซาเอามาแล้ว
เซามา
มีแต่ที่เอามาแล้วนี่ล่ะ
ต้องหดน้ำบ่อ
หดน้ำมันสิมีรถน้ำแล่นเข้ามา หดน้ำรถน้ำแล่นเข้ามา2 มื้อต่อเที่ย รถหกล้อ บรรทุกน้ำ เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงโดน ถ้าปลูกแล้วคันบ่หดน้ำบ่รอดดอก มันก็สิ
สมอเล่
แม่น คันมันตายก็สูญเปล่าที่ลงทุนไปก็น่าเสียดาย จำเป็นต้องได้เอามาใส่
ได้ยินว่าหลวงพ่อนี่เป็นผู้ที่แบบว่าฮักต้นไม้ฮักธรรมชาติจังซี่แม่นบ่หลวงพ่อ
แม่นแม่น
เรื่องต้นไม้ต้องหลวงพ่อเลยแม่นบ่
เรื่องต้นไม้เฮาบ่ดูแล เฮาบ่จริงจัง เฮาเฮ็ดล้อๆแหละๆมันก็ บ่ได้เด้ เพราะว่าผู้บ่ฮู้จักคุณค่าของต้นไม้มาแล้ว เข้ามาแล้วคันบ่บอกก่อน ซัวไปพ้อหยังมันถางแปลนเนี่ยเติดแล้วอยู่ข้างๆกุฏิ ก็ได้ให้กันตัว ตอนมาอยู่มันก็บ่ได้บอกกันละเอียดปานนั้น ซัวไป มันก็บ่ได้มีหลายคนหรอกว่าที่เป็นลักษณะจังซั่น แต่ว่าบางคนที่เข้ามาแล้วบ่ฮู้จักคุณค่าของทรัพยากรก็ไปถาง ถางเกินความจำเป็นนะ ในส่วนที่จำเป็นเฮาก็บ่ได้ว่ากันดอก บางเทื่อมันบ่ได้จำเป็นมันก็ ถางหลายเกินกว่าที่เฮาสิรับได้
ถามถึกหม่องบ่รู้นะ
ปานมันสิเฮ็ดไร่บ่ได้บางหม่อง <laughs> มันถางออก
หลวงพ่อไพศาลท่านก็จะชอบ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ
ถ้าเราไม่จริงจัง รอแหลกับมันมันก็ไม่ได้รับผลหรอก
ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมนะครับ ทั้งต้นไม้ สภาพแวดล้อมป่านะครับ
มันต้องทำจริงทำถึงใส่ใจจริงๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะถ้าเราไม่ทำถึงทำจริง มันก็ได้รับผลไม่ได้ เต็ม ที่เขาไม่เห็นด้วยมันก็มีเหมือนกัน ก็ได้ ขัดแย้งก็ได้อาจจะมี การที่ได้พูดกันรุนแรงบ้างเป็นบางครั้ง
ใส่หลายๆที่พ่อ
เออละละละ ใส่รถ กันใส่หน่อยหลายมันหลังจากมันยุบลงไปแล้วมันโค้งๆลงเด้นี่ คันใส่หน่อยหลาย มันบ่มีประสิทธิภาพนะ
นี่ครับ ตัดต้นไม้ ว่าแต่หลวงพ่อหูข่าวนี่หลวงพ่อซีเรียสอยู่บ่ครับ
แต่ก่อนๆก็ซีเรียสอยู่ละ ตอนหลังๆก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งก็ไปบอกไปกล่าวกัน คันสิซีเรียสมันก็ บ่เกิดประโยชน์อิหยัง
ประมาณนั้นนะครับ
เพราะว่าคันเขาเจ้าสิตีเขาแล่นหนีก่อนนะ
ตาขาวดีกว่าตาเขียวนะครับ
หลวงตาวางซั่นล่ะ
แม่น <coughs> แดดร้อนๆนี่ผู้ใดอยากมาซอยกันมาเด้อ แดดหน้าหนาวสวัสดีคุณมินนี่ครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนบ่ภาพชัดเจนบ่แจ้งเข้ามาได้เด้อครับ
พอไม้มันยังเป็นต้นกล้าอ่อนอยู่มันยังไม่แข็งแรงแล้วมันยังไม่กลืนกันกับ พื้นดินมันยังไม่กลืนกันดี มันก็คงจะใช้เวลาแค่ผ่านไปปีนี้ ผ่านปีนี้ไปได้มันก็ ไม่ต้องดูแลมันแล้วล่ะ
หลวงพ่อไพศาลก็เป็น
มันเอาตัวรอดได้แล้ว
อีกหนึ่งกำลังนะครับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะคอย ช่วยเนาะบูรณะ <laughs> บูรณะเนาะ ก็ทั้งจะทำถนนด้วยนะหลวงพ่อเนาะแต่กี้หลวงพ่อเฮ็ดถนนนำ ทำทั้งถนนนะครับแล้วก็ดูแลต้นไม้นะครับคุณบำเพ็ญสิงห์โสภาสาธุสาธุ
เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างเราไม่ได้มีความรู้ด้านนั้นเราไม่มีความสามารถเราก็ เลือกเอาความ
อยู่สองมือ
ไร้ค่านี้
อะไรกัน
โอ้ยยังสิข้านไปยังสิข้านก็สิตายคือเก่าบ่สิข้านก็ตายคือเก่าหั่นล่ะ เกิดมาแล้วมันเกิดประโยชน์เพียง อย่างน้อยๆก็สร้างฮอยตีนฮอยมือไว้กับพระพุทธศาสนาไว้กับโลกใบนี้ สิบ่ดีกว่าที่สิปล่อยมันตายถิ่มไปซื่อๆหรือ
มารอบล่าสุดนะครับก่อนที่ผมจะมาเป็นแอดมินนะครับมาช่วงแรกๆเลย พอดีอาจารย์ถุยท่านก็ให้ไปอยู่กับหลวงพ่อไพศาลนะครับช่วงหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้มาทำหน้าที่
โอ้ขยันขยันเป่า
โอ้ย
นัก
<laughs>
บ่ มันก็แล้วแต่บทบาทมอบบทบาทโหดๆให้แล้วเราก็เฮ็ดโหดๆได้คือกันแหละ
ใช่แน่บางเทื่อเฮ็ดหยังบ่ถูกหูถูกตาหลวงพ่อเพิ่นก็สิจ่มว่าให้เป็นปกตินั่นล่ะ
โอ้บ่ชี้แนะกันมันสิ
แม่นครับ
บ่บอกกันมันสิเกิดขึ้นมามันสิสลาดโลดบ่มีดอก มีแต่รุ่นสู่รุ่นบอกชี้แนะแนวทางกันเบิดล่ะ บ่ได้สิเกิดมามันสิสลาดปรับโลดบ่มีดอก
หลวงพ่อ ผมไปเอาเป๊ปซี่กูหลวงพ่อมากินขวดนึงเด้อ
เออ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศญาติโยมเขาเจ้าเฮ็ดความสะอาดกัน เฮ็ดความสะอาดว่าซั่นโอ้ย มาอยู่หลวงพ่อไพศาลได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย ประมาณ5 เดือนแล้วเนาะ มาช่วยแบบไม่คิดว่าจะได้รับค่าแรงเลยเนาะมาช่วยแบบ ช่วยด้วยใจจริงๆนะครับ ทำเอาบุญเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเอาบุญเด้อโมทนาบุญกับเพิ่นเด้อ ก็มาสองพี่น้องเนาะ มาสองพี่น้องมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย จังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์ มื้อเช้ามีคนถามผมอยู่เด้ออีหยังเกี่ยวกับภาษาเขมรอีหยังนี่ล่ะ ว่าผมเว้าภาษาเขมรได้บ่ ขอจักคำหนึ่งนะครับภาษาสุรินทร์นี่ กินข้าวแล้วยังจังซี่เอาแบบง่ายๆอบใบเฮ้ย <laughs> อบใบเฮ้ย สวัสดีคุณหนูนาครับ อนุโมทนาสาธุครับ สเลาะนานแปลว่าอย่างนี้เสาะนาอย่างนี้
นาครับ บ้านนาเนี่ย
หึ
บ้านนา
บ้านนาบ่
เสาะเร เรบ้านนา
เสาะเลบ้านนา โอ้ย ขอจักโบกแหน่มันแปลว่าอย่างไร มีบ่
จักแล้ว
จากแล้วว่าสัน
แต่จะโบกกันไม่ได้ ซุมเพิ่น กินซุมเพิ่นสอนตัว
อ๋อมันกินเนาะ นี่ก็มา สองพี่น้องนะก็มาช่วยงานหลวงพ่อไพศาลครับมาทำใจทำมาเฮ็ดเอาบุญเนาะกับโมทนาบุญนำกันเด้อครับ มาอยู่ได้ประมาณ5 เดือนแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูโซนฝั่ง
สร้างมันจะน้อย
หลวงพ่อไพศาลอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ขยันขันแข็งอีดีไหม นี่นะครับ มาดูอีกโซนทางหนึ่ง นี่ก็เป็นสองพี่น้องนะครับ ที่มาอยู่กับหลวงพ่อไพศาลนะครับ ได้ประมาณ5 เดือนแล้วเนาะ
5 เดือน
ตาโชคถือให้เป่าผมสัก 4-5 ต้นดิ
โอ้ <laughs> พี่โชคเนาะพี่โชคเนาะ
ครับ
คนน้องก็ชื่อว่าพี่โชคเนวอีนามันแปลว่าอย่างไร
ฮะ
เนวอีนาเอียง
อ๋อโนยนาอุบลครับ
อ๋อเนวโนอีนาเหรอ อุบลเหรอ
โนอีอุบล อุบลราชธานีโนนาเขามาถามว่าแปลว่า อยู่ที่ไหนอยู่ไหน
อ๋ออยู่อุบลอยู่อุบล <laughs> โอ้ หนาวไหมภาษาสุรินทร์มันอ่านมันพูดยังไงหนาวไหม
หนาวไหมก็ถามว่าต้องว่าพูดว่าระเงียเองระเงียอ๋อ
ละเงีย
ระเงีย
ละเงีย
ระเงียแปลว่าหนาว
ละเงียเหรอละเงียแปลว่าหนาวเนาะละเงีย <laughs> ละเงีย โอเค หนาวไหมเนาะ นี่นะครับก็ตามพื้นที่เลยเนาะ ละเงีย ยังก่อนกินข้าวหรือยังเนี่ย
ครับยังก็
โฮบยังเกาะ
สบายเฮ้ย
โฮบบายเฮ้ย <laughs> เท่ดีวะโฮบบายเฮ้ย <laughs> ละเงียเต เป็นอย่างอีกว่านี้ ละเงียเตนแปลว่าอย่างไร
ไม่หนาว ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรออ๋อละเงียเตนแปลว่าไม่หนาว โฮบบอยเอ้ยบ่
สบายเฮ้ย
โฮบบายเฮ้ย <laughs> โฮบบายเฮ้ย กินข้าวหรือยัง นี่นะครับก็เป็น อีกพี่คนหนึ่งนะครับ ก็ได้เห็นมาอยู่กับครอบครัวนะครับ เห็นบ่
ครับ
มากับครอบครัวบ่นะครับ น้องสาวนี่ก็จะดูแลอะไรนะ พวกซันไลบ่
ใช่ใช่ใช่
ก็จะทำพวกซันไลแล้วก็ไม้กวาดเนาะ
ครับ
แล้วพี่ชายก็มาช่วยงานหลวงพ่อไพศาลด้วยเนาะวันนี้
ครับผม ปกติก็อยู่กับหลวงพ่อเนี่ย
ปกติก็อยู่หลวงพ่อ ฮบใบอีหยังกะวะ ฮบใบเฮ้ยวะติ <laughs> เท่เท่เท่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับครูบาทุยนะครับ ซื้อฟางเนาะ เมื่อวานท่านก็ได้ นะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดประมาณ 3,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่อยากจะปิดยอดช่วยครูบา หรือว่าอยากจะร่วมกับครูบาก็ร่วมกันเข้ามาได้นะครับ ร่วมกันอนุรักษ์พื้นป่านะครับ ฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ ก็ร่วมกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่มันฮ้อนแดดแล้วเนี่ย นี่แหละภาษาอีสานของแท้
มันเป็นเรื่องธรรมดา นี่มันร้อน ถ้ามันไม่ร้อน <laughs> มันก็เลยเรื่องแปลก
คุณหลวงพ่อสู้แดดสู้ฝนมาเลย
หวงอะไรแค่กายหยาบ อีกไม่นานเขาก็ไปเผาทิ้งแล้ว ขอให้จิตใจเราแจ่มใสผ่องใสเท่านั้นก็พอแล้ว ส่วนอื่นๆ มันเป็นแค่องค์ประกอบที่ไม่สำคัญแค่นั้นเอง
หลวงพ่อทำงานด้วยความลำบากนี่มีความสุขกับการทำงานไหมครับ
ก็มีความรู้สึกทำงานทำแล้วมันเห็นความเจริญเติบโตของต้นไม้ ไอ้ความลำบากมันมี มันเป็นเรื่องปกติ
เคยจ่มบ่ครับว่าเมื่อย
ไม่เคยบ่นนะ เพราะว่าบ่นแล้วมันก็ไม่หายเหนื่อยเหมือนเดิม บ่นไปทำไม
หายเหนื่อยเนาะ
แล้วเราเหนื่อยแล้วก็นั่งพัก เอาแรงหน่อยนึง เดี๋ยวแรงมันก็กลับมา มันไม่หายไปถาวรหรอก ไม่รู้ที่ยิ่งทำมันก็ไม่เห็นว่าจะเป็นป่วยเป็นไข้เลยนะ
ร่วมกันนะครับ
เห็นทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย มีแต่คนที่ไม่ค่อยทำอะไรแหละป่วยกระสอบกระแสะ มันจะตรงข้ามกัน ถ้าคนที่ทำงานหรือคนที่ได้เผาผลาญแคลอรี่อยู่เรื่อยๆ ความเหนื่อยล้าอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเยือน <laughs> กลับกันกับคนที่ไม่ค่อยทำอะไร โรคภัยจะมาเรื่อย เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่ ให้ได้ยินผ่านหูอยู่เรื่อยๆเลย แต่ครูบาไม่ <laughs> เห็นมีความเจ็บป่วยมาสักที
มีไหมครับคนที่มาอยู่กับหลวงพ่อแล้วก็อยู่ไม่ได้มีไหม
มันก็มีเขาก็อยู่ไปสักพักนึงก็ย้ายไปอยู่โซนอื่น
มีเนาะ
เพราะมันไม่ใช่จริตนิสัยของเขา ที่เขาจะมาทำงานในแนวนี้ได้เขาก็ มันกรรมมันคัดสรรแล้วมันก็ไปของมันเองแหละ
แต่จริงๆแล้วอยู่หลวงพ่อไพศาลนี่อยู่ง่ายนะครับ อยู่ง่ายเนาะ ถ้าคนที่มาเต็มใจแบบทำช่วยจริงๆเนาะทำด้วยใจจริงๆ
เราก็ไม่ได้ผลักหลังให้เขาทำอย่างเดียวเราจะทำมากกว่าซะด้วยซ้ำไปนั่นแหละ ไม่ใช่ว่า เรา จะดันแต่หลังเขาใส่เราเป็นคนสั่งไม่ใช่แบบนั้นหรอก เราก็จะทำด้วยกัน ทำ เหนื่อยไปด้วยๆพร้อมๆกันนี่แหละ
เนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
ถ้ามีแต่ผลักหลังเขาใส่เขา <laughs> คงก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะมาทำด้วยเท่าไหร่หรอก เนี่ยต้นไม้พวกเนี้ยต้นไผ่ ปีหน้าก็แทงหน่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้นเพราะว่า อยู่เฟส 5ปลูกแค่2-3 ปีเองกอขนาดนี้แล้ว เพราะว่าเขาดูแลดี
ครับ หมอนวดพัทยาเนาะก็ช่วยซื้อฟาง100 บาทค่ะโมทนาสาธุนะครับ กับ หมอนวดพัทยานะครับ
ขอให้เจริญเจริญในอาชีพการงานเด้อ
ขอให้มีลูกค้าเยอะๆขอให้ปังๆเฮงๆ ขอให้ลูกค้าให้ทิปเยอะๆ เอาไฟจุดโหลดลงพอว่าสั่นนี่มา เป็นเมื่อยว่าสั่นนี่มาบอกให้กันเอาไฟจุดว่าสั่น
เฮ้ยมันก็ใหม่เบิดเองแสงท่านละ
ห่วย ก็สร้างว่าเดี๋ยวบาทนี่
ว่าอะไร
ซอยเห็นเน็บยังมา
เอาไฟจุดมันก็ศูนย์เปล่าเท่าละเนาะ
แต่ว่าหน้าหนาวย่นแถวบ้านเนาะตะกี้ลุงพ่อมันมีกล่องเฟื่องเนาะกล่องเฟี้ยงกล่องเฟื่อง เฮ็ดเป็นอุโมงค์ก็เขาไปนั่งเล่นอยู่ในหันน่ะนะ
โอ้ยม่วนคือหยังตัว
<laughs> ค้าเหรอ คุณจิวนะคุณจิวก็ถามเข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมจะได้บอกเลขบัญชีนะครับก็ร่วมทำบุญกับครูบาทุยได้เลยนะครับ ธนาคารกรุงไทย 338 049 9285 พระอัฐพงศ์จักรวโรอัฐพงศ์ศรีดามาศนะครับ ธนาคารกรุงไทย 338
โอ้ นามสกุลเราคือหลายอันแท้อาจารย์ทุย
9285 พระอัฐพงศ์จักรวโรวงเล็บ อัฐพงศ์ศรีดามาศนะครับ
อ๋อนามสกุลเดิมศรีดามาศ
นะครับ ธนาคารกรุงไทย 338 049 9285 พระอัฐพงศ์จักรวโรวงเล็บอัฐพงศ์ศรีดามาศนะครับ โอเคนะครับก็ยินดีในบุญทุกท่านนะที่ได้ร่วมทำบุญเข้ามานะครับวันนี้เนาะ ก็โมทนากับทุกๆท่านเลยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ คนได้เห็นหลวงพ่อได้ ทุ่มแรงกายแรงใจมาทำงานเนาะ ก็เห็นแล้วก็บางคนก็อาจจะได้หน้าที่การงานมาบวชเนาะ เพื่อจะมาลำบากเนาะ เพื่อจะมาสู้ความลำบาก
หมดอายุขัยไปแล้วมันก็เอาไปด้วยไม่ได้หรอก
และท่านก็เห็นประโยชน์ด้วยนะเนาะที่ได้มาบูรณะ หรือ <laughs> บูรณะหรือบูรณะเนาะ พัทยาลีเนาะโมทนาสาธุครับ แดดก็ฮ้อนเปรี้ยงนะครับดูนี่
ใส่หมวกกันน้อยๆเบาๆ
ขนาดเพิ่นเฮ็ดเวียกว่าซั่นนี่ยังว่าจมอยู่เจ้าของมาถือกล้องซื่อว่าจมว่าฮ้อนว่าซั่นนี่
อีตัวนี้ใบไม้แห้งเยอะๆนี่มันจะเป็นปุ๋ยหมัก ในภายภาคหน้า
บูรณะหรือบูรณะเนาะหลวงพ่อ
บูรณะ
บูรณะเนาะ
เอาไปนี่ก่อนเอา รถคันนี้ออก ไป
สวัสดีคุณวันลบมั่นคงหิรัญ
เดี๋ยวเขามาแจ้ว
ครับ สวัสดีสาวเมืองโอง
ข้างหน้าครับ
ส่วนทางพุ่นบ่ เดี๋ยว
สวัสดีคุณทิสงึมลำ
ไปเข้าไปเพชรน้ำกัน ที่สงเงิมลำโอ้โห ทิสงเงิมลำ
ทิสงึมลำ โอเคครับขอบคุณนะครับคุณหมอนวดพัทยาครับ เป็นทางบ้านเขามาร่วมบุญกับซื่นใจแล้วละบ่เมื่อยดอกถือกล่องซ้ำนิดนึง <laughs> บ่ได้ซอยกัน <laughs> มาสื่อฟางกันมื้อนี้
โอ้ยเงินของเพิ่นก็จะเป็นค่าฟาง
ทุกท่านเลยนะครับ
เป็นค่าฟางเป็นนี่อย่างนั้นเป็นส่วนร่วมที่ได้สร้าง ป่าไม้ที่ยิ่งใหญ่ไปภายภาคหน้า
อีกบ่จักปีก็สิใหญ่แล้วเนาะ